สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักอ่านทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการอ่านในรายการ Book Variety นะคะ ทุกเย็นวันจันทร์ 17:30 น.จนถึง 18 น.ทางช่อง Nation Channel แห่งนี้ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะจะมีสาระความรู้อะไรที่น่าติดตามบ้าง เราไปชมตัวอย่างใน Book Highlight กันเลยค่ะ สาวน้อยบ้านนาเข้ามาต่อสู้ชีวิตในเมืองกรุงนะคะ ฟังดูแล้วก็คงจะคล้ายกับพล็อตนวนิยายสักเรื่องหนึ่งนะคะ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าไม่ได้มีเฉพาะในนิยายค่ะ เพราะชีวิตปัจจุบันของเรานั้นหลายชีวิตยังต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดค่ะ ดังเช่นเรื่องราวของหญิงไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกถ่ายทอดเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะก่อนสิ้นรุ่งอรุณแห่งฝันนะคะ หนังสือที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนังสือรางวัลชมนาดระดับดีเด่นประเภท Non-Fiction ประจำปี 2554 จนถึง 2556 ค่ะ หนังสือที่ถ่ายทอดเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตแบบยิบตาของหญิงสาวจากที่ราบสูงนะคะ ต้องบอกว่าเข้มข้นทีเดียวค่ะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์จริงของตัวผู้เขียนเองค่ะ ก่อนสิ้นรุ่งอรุณแห่งฝันเป็นหนังสือหนึ่งในสองเล่มที่ได้รับการตัดสินให้เป็นหนังสือรางวัลชมนาดระดับดีเด่น ประเภท Non-Fiction ประจำปีพุทธศักราช 2554 ถึง 2556 โดยเป็นหนังสือที่บอกเล่าประสบการณ์ชีวิตของผู้เขียนสิรินรำไพมาเรียประพันธวี ลูกผู้หญิงจากแดนอีสาน ที่พยายามค้นหาความหมายของชีวิตและฝึกฝนจิตวิญญาณของตนเองผ่านการต่อสู้ที่ต้องระหกระเหินเพื่อแสวงหาวิชาชีพในการเลี้ยงปากท้อง ก่อนที่ชะตาชีวิตจะนำพาเธอไปพบรักกับสามีชาวกรีก แต่ก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคความรักเมื่อแม่สามีไม่ยอมรับในตัวเธอ จึงกลายมาเป็นบททดสอบชีวิตครั้งใหม่ของชีวิตหญิงสาวจากที่ราบสูงผู้นี้ และวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณสิรินรำไพมาเรียประพันธวีนะคะ ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถึงเส้นทางนักเขียนรางวัลชมนาดรวมถึงเส้นทางชีวิตของตัวเธอเองด้วยค่ะ ตามดิฉันไปพูดคุยกับเธอเลยค่ะ ก่อนที่จะไปพูดถึงผลงานเขียนเล่มนี้นะคะ อยากให้คุณศรีเนี่ยเล่าสักนิดหนึ่งค่ะว่าอะไรคะที่เป็นตัวจุดประกายให้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาจนกระทั่งส่งเข้าประกวด
ที่เขียนแบบเหมือนแบบมันมีแรงกระตุ้นอ่ะ
อืม
ก็คือแม่เสียชีวิต
ค่ะ
เพราะว่าเราเคยสัญญากับแม่ไว้ก่อนเดินทางจากบ้านว่าจะทำอะไรสักอย่างเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งให้แม่อ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะสูญเสียดวงตาและก็ความจำแม่เป็นความจำเสื่อมนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้อ่านก่อนเสียชีวิตแต่ว่าบังเอิญแม่ เสียกระทันหันนะคะก็เลยต้องเขียนแบบ
ค่ะ
เรื่องนี้ออกมา
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นจุดผลักดันให้เราได้ถ่ายทอดประสบการณ์ได้ออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วยังไงคะถึงได้นำเข้าประกวด
คือว่าเคย ดูในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ก็เห็นโครงการ
อืม
ตรงนี้ที่ Praphansarn และก็ธนาคารกรุงเทพนะคะร่วมมือกันก็รู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าเขาจะให้โอกาสผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะลองส่งไปดูคือรู้สึกว่ามันเราก็คิดว่าเรา ได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงเพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบเรื่องแรกของเราใช่ไหมคะก็
ค่ะ อืม
เราอยากเป็นเชิงทดลองที่แบบเรานำเสนออะไรนี่ค่ะ ก็เลยส่งไปดูก็ปรากฏว่ากรรมการก็
อืม ค่ะ ตัดสิน
ตัดสินให้
ให้เข้ารอบแล้วก็ได้รับรางวัลชมนาทระดับดีเด่นนะคะจะให้เล่าถึงหนังสือเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้สักนิดนึงค่ะว่าเป็นเรื่องราวชีวิตในแง่มุมไหนบ้าง
ค่ะ อ๋อเป็นของชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
ที่เดินทางไปพบ เจอผู้คน
อืม
แล้วก็จะไม่ใช่เรื่องของตัวเองอย่างเดียวก็คือว่าเป็นเรื่องของ ครอบครัวเรื่องของตอนที่เป็นครูอาสาใช่ไหมคะเป็นคนสอนคนหูหนวก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปพบ คนหูหนวกแล้วก็คือมันได้แค่ แง่คิดข้อคิดนะคะว่า ลักษณะ ชีวิตแต่ละชีวิตนี่แตกต่างแต่ว่าก็มีความงาม แล้วก็
อืม
สามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีคุณค่าได้
ค่ะ
แล้วก็เป็น
อืม
ชีวิตนักข่าวเป็นเรื่องมันคือเป็นขั้นตอนตามวัยของเรานะคะ
ค่ะ อืม
คือเป็นนักข่าวแล้วก็ หลังจากนั้นก็แต่งงานแล้วก็ไปใช้ชีวิตต่างแดนแต่ก็จะพูดถึงในแง่ของบุคคลรอบข้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
มองชีวิตของแต่ละคน แล้วทีนี้เราก็มาประมวล
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สอดแทรกข้อคิด
อืม
ว่าชีวิตเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุขหรือความสมดุลอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งๆที่สภาพแวดล้อมไม่ได้เอื้ออำนวยแต่ทำไมถึงอยากเป็นนักเขียนคะ
ก็นั่นแหละค่ะก็คือว่ามันมากดดันมากๆเราอยากระบาย
อื ก็เลยคิดว่าการเขียนเนี่ยน่าจะเป็นหนทางในการ
มัน ก็น่าจะช่วยเยียวยา ภายในของเราให้
ค่ะ
มันรู้สึกว่าสงบ
ค่ะทราบมาว่าชีวิตในวัยเด็กของคุณศรีเนี่ยค่อนข้างจะลำบากทีเดียวแล้วก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคนที่ ต่อต้านแอนตี้สังคมอยู่เล็กน้อยเพราะถึงขนาดว่าหยุดการเรียนไป2 ปีแล้วก็ไม่ทำบัตรประชาชนด้วยตอนนั้นเนี่ยอะไรคะที่ทำให้เรามีความคิดแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมา
อ๋อมันเริ่มจากตอนที่แบบว่า เราเป็นเด็กเก็บกดอะค่ะตั้งแต่ตอนมต้นอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าพ่อแม่นี่ส่งไปให้อยู่กับยายแล้วทีนี้
ค่ะ อืม ก็รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รัก
ไม่รักอะไรเงี้ยแล้วยายก็แบบว่าเป็นคนจู้จี้นิดนึงก็จะทำโน่นทำนี่แบบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรามารู้ภายหลังว่ายายน่ะต้องการให้เราแบบว่าฝึกฝนตัวเอง
อืม
ที่จะว่าไม่ต้องเป็นภาระใครอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทำให้เรากลายเป็นว่ามัน เก็บกดแล้วไม่มีความสุขใช่ไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะต่อต้านอะไรเงี้ยค่ะต่อต้านสังคมแล้วแบบ คือไม่พบปะผู้คนเลยอะ
ค่ะ
แต่ชอบปีนขึ้นไปอยู่ต้นไม้อะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบว่าไปอยู่ในโลกของตัวเองแต่ก็
ค่ะ อืม
มันจะตรงนั้นคือเราอยู่บ้านสวนใช่ไหมคะแต่บ้านสวนนี่คือมีธรรมชาติที่ดีอะแล้วก็หล่อหลอมจิตใจเราไปด้วยแล้วก็เรามองอะไรที่แบบว่ามันได้แง่คิด
ค่ะ ค่ะ
ลึกซึ้งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราที่แบบขัดเกลาจิตวิญญาณของเราไปด้วยแล้วหลังจากนั้นเราก็ค้นหาแบบว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้ ภายในเรามีความสุข แล้วมันก็
อืม
คือมันเป็นตามประสบการณ์หรือว่าวัยด้วยนะคะมันก็ทำให้เราแบบมีความคิดที่แบบละเอียดลึกซึ้งขึ้นแล้วก็อยากเป็นนักเขียนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ
อืมเท่าที่อ่านหนังสือของคุณศรีเนี่ยนะคะจะรู้สึกแล้วก็รุ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะเรื่องของการหางานทำไปสมัครที่นั่นก็ไม่ได้ไม่เรียกแล้วก็ทำท่าเหมือนจะเรียกอยู่สองที่ท่านจะไปที่ไหนดีในที่สุดก็ตัดสินใจเอาไปอีกที่หนึ่งแต่พอไปแล้วก็ใช่ว่าดี
ใช่จะได้นะไม่ได้ <laughs> ค่ะใช่ ค่ะมัน
คือรู้สึกว่าคุณศรีเนี่ยจะมีอุปสรรคในเรื่องของการหางานอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในที่สุดเนี่ยนะคะก็ได้งานเป็นนักข่าวอยู่ที่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ก็ไม่ได้ง่ายตรงนั้นนะคะเป็นเหมือนว่าเขาแบบ เจ้าของเนี่ยค่ะ เขาก็ผ่านน่าจะผ่านเรื่องราวที่แบบเหมือนเรามาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ
ว่า เขาแบบสู้ชีวิตเหมือนกันนะ
ค่ะ
น่าจะเป็นที่ แนวคิดของเขามากกว่าว่าอยากให้ รุ่นลูกน้องนะคะต่อสู้เหมือนเขาเนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคของเขานะคะ
อืม ค่ะ
ที่จะมาแบบว่าอาจจะสอนไปในทางแบบ
อาจจะดู
หินหิน
hardcore นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ด้วยเจตนาที่ดีแล้วจากงานตรงนั้นเนี่ยทำให้คุณสิได้ประสบการณ์อะไรกับชีวิตบ้างคะ
ค่ะหินหินอะไรเงี้ย อ๋อก็ได้หลายอย่างก็ได้ในทำนองว่าเราเรียนรู้จากเขาว่ามันจะมี มีกลัวใช่ไหมคะกับกล้าคุณจะเลือกอย่างไหนที่จะให้ชีวิตคุณแบบ
ค่ะ มันก้าวหน้าต่อไปได้
ประสบความสำเร็จใช่
คราวนี้มาถึงเรื่องราวความรักบ้าง ที่คุณสิพบรักกับสามีเนี่ยนะคะคุณมาโคเนี่ย
ค่ะค่ะ
พบรักกันได้ยังไงคะอันนี้ค่อนข้างจะสมัยใหม่เลยทีเดียว
อ่า สมัยใหม่มากคือ8
ค่ะ
ปีที่แล้วนะคะจะมีออนไลน์ช่วงแรกๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตื่นเต้นเราเป็นคนแบบอยากรู้อยากลองอยากเรียนรู้โลกใหม่ๆ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าลองแชทกันกับ สามีดูไป
ค่ะก็คือพบรักกันทางพบรักออนไลน์ว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ
คือ พบรัก ค่ะค่ะใช่ก็คุยคุยกันแล้วก็คุยไม่กี่คำนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนจริงจังมากก็เลยว่าเอ๊ะ
อืม
น่าจะ ลองคนคบคนนี้ดูเพราะว่าเขามาที่กรุงเทพใช่ไหมคะก็ขอนัดพบเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เลยแบบพอ
อืม
คบกันอยู่ได้2 ปีถึงได้แต่งงาน
อืม หลังจากตกลงแต่งงานกันแล้วเนี่ยค่ะคุณสิก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ประเทศกรีซชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเริ่มคือเราก็คาดหวังนะคะตอนแรกว่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวและการ
ค่ะ ก็คือย้ายไปอยู่กับครอบครัวของเขา
ความขัดแย้ง ค่ะใช่แล้วก็คือแตกต่างกันหมดเลยภาษาวัฒนธรรมศาสนาอะไรเนี่ยค่ะแต่ทีนี้
ค่ะ อืม
แม่สามีนะก็ยังไม่เปิดใจเท่าไหร่เพราะว่าเขายังไม่รู้จักเรา
ค่ะ
แต่นี้ก็ต่อต้านนิดๆก็มีทะเลาะกันกับลูกชายนะคะ
อื ม
แต่คุณพ่อนี่จะเงียบหน่อยเพราะว่าคุณพ่อ
ค่ะ
เป็นนักบวช
เป็นนักบวช
ก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็มีปัญหากัน
อืม
เราก็เป็นคนกลางก็ลำบาก
ค่ะค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะ
แล้วเคลียร์กันได้ยังไงคะ
อ๋อมันก็เป็นไปตามเวลานะคะ เวลาช่วยได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็
อืม
ใจดีมากเลยแบบพอเราโทรไปนี่แบบรักมากเลย
ค่ะก็ถือว่าตอนนี้นี่ก็อื
<laughs> ต้องแบบว่า
ม
รักมากกว่าลูกชายอีก เพราะว่าเราจะช่วย
อืม
ล้างเท้าอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นคน
ค่ะช่วยเหลือดูแลเพราะว่าเราจะเป็นคนเนื่องจากว่าวัฒนธรรมบ้านเรา
ค่ะใช่ใช่ ใช่
จะเป็นคนที่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่อยู่แล้ว
ใช่แต่โดยนิสัยเรานี่ชอบดูแลคนอื่น
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าทำให้เขาแบบเปิดใจมากขึ้น
ในชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดของคุณศรีเนี่ยถือได้ว่าก็ยากลำบาก พอสมควรทีเดียวมีช่วงไหนคะที่คิดว่าชีวิตตัวเองนี่มันลำบากที่สุด
ช่วงเป็นนักข่าว
ค่ะ
อิสระเพราะว่า
อืม
ตอนที่เป็นนักข่าวอิสระนี้แบบมันเงินเดือนมันไม่แน่นอนนะคะ
ค่ะรายได้ไม่แน่นอนค่ะ
มันไม่มี ไม่มีเงินเดือนให้ก็จะเป็นรายชิ้นให้
ค่ะ
ในนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วทีนี้เราก็อยู่อย่างยากลำบาก
อืม
แล้วก็มีน้องสาวเข้ามา
ค่ะ
อยู่ด้วย
อืม
ก็ยิ่งยากลำบากไปแล้วเราต้องดิ้นรนบางทีก็แบบว่าต้องไป
ค่ะ
หารับจ้างล้างจานด้วยนะคะ
ค่ะ
ถูพื้นอะไรนี้ก็ยังไปนะทั้งที่เป็นนักข่าว
ค่ะในขณะเดียวกันก็ต้องหาพยายามที่จะหางานประจำอย่างอื่นเห็นบอกว่ามี
ใช่หางาน
plan สำหรับหนังสืออีกสักกี่เล่มนะคะตอนนี้
อ๋อก็ พอดไว้เป็นสองเล่มนะคะ
ค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าหนอนหนังสือแฟนๆนักอ่านชาวไทยที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มหันมาเป็นแฟนหนังสือของคุณศรีแล้วก็อาจจะตั้งตารอคอยนะคะหลังจากที่งานเขียนรางวัลชมนาดเล่มนี้ได้ออกไปแล้วค่ะ
ค่ะ
จากชีวิตอันยากลำบากทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็ผ่านมาได้จนถึงวันนี้แล้วก็ถือได้ว่ามีความสุขระดับหนึ่งเนี่ยคุณศรีคิดว่าประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมันได้บอกได้สอนอะไรกับเราบ้างคะ
ก็สอนเราแบบอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เราเป็น อยากอารมณ์ร้อนหรือว่าเป็นคนเลือดร้อนมาก่อนคือไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจสังคมแต่พอมันผ่านประสบการณ์มากมายแล้วก็ได้เรียนรู้จากหลายๆอย่างนะคะหลายๆจากผู้คนจากเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆมันทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เข้าใจชีวิต
ค่ะ
ของตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้คน
อืม
คือมันเหมือนได้เปิด คือจิตเรานี่เหมือนแบบว่าตื่นขึ้นอีกมิติหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็ว่าได้ และทำให้เราแบบว่าค้นพบอะไรหลายอย่าง
ค่ะ
มากกว่าเมื่อก่อนมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากมาย
ค่ะ
ก็คือที่เราได้รับตรงนี้นะ
อืม
C1 Application พร้อมแล้วที่จะให้คุณสัมผัส Bookstore ออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบสำหรับชาว Android ด้วยแอปพลิเคชันดีๆ ที่เต็มไปด้วยหนังสือเล่ม อีบุ๊กและสินค้า non-book คัดสรรที่หลากหลายกว่า 400,000 รายการไว้คอยให้บริการ ค้นหาหนังสือที่ชอบสินค้าที่ใช่ตามความต้องการได้อย่างรวดเร็วตรงใจด้วยระบบ Keyword Suggestion หรือค้นหาด้วยการสแกนบาร์โค้ด QR Code พร้อมทดลองดาวน์โหลดข้อมูลหนังสือตัวอย่าง ฟังคลิปเสียงหรือเปิดดูวิดีโอแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจสั่งซื้อได้อย่างง่ายดาย C1 Application สั่งซื้อสินค้าได้ฉับไว ทันใจสุดๆ ด้วยช่องทางการชำระเงิน ที่มีให้เลือกกว่า 7 ช่องทาง ครอบคลุมทุกวิธีการชำระเงิน เหมือนมีร้านหนังสืออยู่ในมือคุณ เพิ่มความสะดวกสบายอีกนิดกับ eBook Reader โปรแกรมอ่าน eBook ใหม่ล่าสุดที่อ่านง่ายสบายตา พร้อมรองรับการอ่าน eBook ทุกฟอร์แมต สัมผัสโลกของหนังสือผ่าน C1 Application ได้แล้ววันนี้ที่ Google Play นะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะในช่วง Book Guide ค่ะเราก็ยังมีหนังสือและก็นิตยสารดีๆมาฝากกันเหมือนทุกสัปดาห์นะคะดิฉันขอเริ่มด้วยนิตยสารก่อนแล้วกันค่ะสัปดาห์นี้จะมีฉบับไหนบ้างนั้นเราไปติดตามอ่านกันเลยค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย C1 Book Center คิดถึงหนังสือคิดถึง C1 Book Center
ฉบับแรกของสัปดาห์นี้เรามาเปิดอ่าน SME Thailand กันก่อนค่ะที่ฉบับนี้คัดเนื้อหามาแบบเน้นๆเริ่มตั้งแต่วิธีการหาเงินทุนธุรกิจแบบใหม่ที่เรียกว่า Crowdfunding หรือการระดมเงินทุนจากมวลชนผ่านเว็บไซต์ซึ่งถ้าหากผู้ที่เข้าชมโครงการธุรกิจเกิดถูกใจไอเดียของคุณคนเหล่านั้นก็จะบริจาคเงินทุนมาช่วยเพื่อให้ธุรกิจของคุณเป็นจริงเรียกว่าเป็นไอเดียหาเงินลงทุนที่เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะจากนั้นเราจะไปตามอ่านบทวิเคราะห์การทำการตลาดแบบ Viral Marketing ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างอยู่ตอนนี้จากการทำการตลาดด้วยวิธีสร้างกระแสของสินค้าช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่งผ่านคลิปวิดีโอว่าการทำการตลาดในรูปแบบไวรัสที่ตั้งใจให้ผู้คนพูดต่อกันแบบปากต่อปากผ่านโซเชียลมีเดียเป็นการทำการตลาดที่สร้างสรรค์หรือทำลายกันแน่และปิดท้ายกันด้วยการสำรวจว่าคุณเป็นหัวหน้าแบบไหนระหว่างหัวหน้าตัวคูณที่ทำให้ลูกน้องมีความสุขและมีพลังในการทำงานหรือว่าคุณเป็นหัวหน้าตัวหารที่ทำให้ลูกน้องมีความทุกข์และหมดสนุกในการทำงานกันแน่ค่ะ มาติดตามอ่านกันต่ออีกสักหนึ่งฉบับค่ะกับนิตยสารโมเดิร์นมัมที่ฉบับนี้ได้คุณแม่ลูกสองแสนสวยดีกรีครูสอนโยคะระดับ World Class เคทไบรโอนีมาขึ้นปกพร้อมเผยเคล็ดลับคืนหุ่นสวยหลังคลอดภายในเวลา 6 เดือนมาให้คุณแม่มือใหม่ได้เก็บไปใช้ฟิตหุ่นให้สวยเป๊ะกันค่ะ แล้วไปอ่านต่อกันกับปัญหาหนักใจของบรรดาคุณแม่กับอาการนอนละเมอของเจ้าตัวน้อยที่ถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องผิดปกติมากนักแต่ก็ทำให้เจ้าตัวน้อยหลับไม่เต็มอิ่มซึ่งการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพในระยะยาวอาจส่งผลเสียต่อเจ้าตัวน้อยได้ทางที่ดีควรหาวิธีแก้ไขค่ะซึ่งวิธีการก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะเช่นการลดกิจกรรมผาดโผนนวดตัวหรือเล่านิทานก่อนนอนซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยลดอาการนอนละเมอของเจ้าตัวเล็กลงได้ค่ะและถ้าหากคุณอยากเห็นลูกของคุณเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีตัวน้อยๆก็ไม่ควรมองข้ามเรื่องการปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กค่ะส่วนจะมีหลักในการอบรมบ่มเพาะเทวดานางฟ้าตัวน้อยอย่างไรเปิดอ่านโมเดิร์นมัมฉบับนี้กันได้ค่ะ คุณจะวัดความสำเร็จในชีวิตของคุณได้อย่างไรนะคะนี่คือคำถามจากหนังสือเล่มนี้ค่ะตั้งเป้าให้ถูกทิศวัดชีวิตให้ถูกทางค่ะหนังสือที่เขาบอกกับเรานะคะว่าความสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของชื่อเสียงหรือเงินทองเท่านั้นค่ะ ตั้งเป้าให้ถูกทิศวัดชีวิตให้ถูกทาง เป็นหนังสือที่จะช่วยให้คุณได้ทบทวนถึงเป้าหมายที่แท้จริงในการดำเนินชีวิต ที่ถึงแม้ว่าการงานความมั่นคงจะเป็นส่วนสำคัญ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต เพราะอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตคนเราประกอบไปด้วยความสุขในการดำเนินชีวิต และความสำเร็จในชีวิตครอบครัว หนังสือเล่มนี้จึงว่าด้วยเรื่องของการมองหาอาชีพที่สามารถนำพาเราไปสู่ความสุขในชีวิตได้และเนื่องจากผู้เขียนเครตัน เอ็ม คริสเตนเซนเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยธุรกิจฮาร์วาร์ดจึงใช้การนำเสนอทฤษฎีและวิธีคิดในเรื่องต่างๆผ่านมุมมองของธุรกิจและบริษัทหลายแห่งซึ่งผ่านการวิจัยมาแล้วเป็นอย่างดีและเชื่อมโยงวิธีประยุกต์ใช้ทฤษฎีเหล่านั้นกับชีวิตของเราโดยหนังสือเล่มนี้แบ่งเนื้อหาออกเป็น3ภาคคือการหาความสุขในการทำงานการหาความสุขจากความสัมพันธ์ในครอบครัวและการใช้ชีวิตให้ห่างจากคุกเข้าไว้ซึ่งในภาคสุดท้ายนี้ผู้เขียนต้องการให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์มีคุณธรรมไม่หลงระเริงไปกับความสำเร็จจนตกลงไปยังหลุมพรางความมืดบอดแห่งความโลภค่ะ เมื่อพูดถึงการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนนะคะหลายคนก็คงนึกถึงการทำกำไรให้กับธุรกิจค่ะในยุคที่เรากำลังจะเปิดเขตการค้าเสรีระหว่างชาติสมาชิกอาเซียนในอีก2ปีข้างหน้าค่ะแต่ธุรกิจไหนเด่นธุรกิจไหนมีแววจะรุ่งนะคะเราไปเก็บข้อมูลก่อนการลงทุนจากหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ11 ธุรกิจไทยในยุคทองของอาเซียนค่ะ มาเปิดประตูบุกอาเซียนก่อนใครไปกับหนังสือ 11 ธุรกิจไทยในยุคทองของอาเซียนที่ได้รวบรวมธุรกิจดาวรุ่งน่าลงทุนมาให้ผู้อ่านได้ศึกษาข้อมูลรวมถึงกลยุทธ์ในการปรับปรุงธุรกิจพัฒนาคุณภาพสินค้าเดิมเพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งต่างชาติที่จะเข้ามารุกขยายตลาดในไทยได้โดยครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดย่อมอย่าง SME ส่วนธุรกิจที่น่าสนใจในยุคทองของอาเซียนต้องบอกค่ะว่าธุรกิจที่นำเสนอจุดเด่นสินค้าและบริการแบบไทยๆมีความน่าสนใจไม่น้อยเช่นธุรกิจเกี่ยวกับสมุนไพรไทยที่นำมาแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอางยารักษาโรคซึ่งในปัจจุบันมีมูลค่าธุรกิจมากกว่า 50,000 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะและสำหรับธุรกิจอื่นๆที่น่าจับตามองก็ได้แก่ธุรกิจท่องเที่ยวแบบครบวงจรธุรกิจการศึกษานานาชาติโรงเรียนสอนภาษาห้างสรรพสินค้าออนไลน์และสารพัดแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อยแต่ให้ผลตอบแทนอย่างงามโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนที่สนใจในธุรกิจเหล่านี้ก็ต้องคำนึงถึงความถนัดและความเชี่ยวชาญในการดำเนินธุรกิจรวมถึงศึกษาทิศทางการลงทุนอย่างรอบด้านเพื่อการก้าวเข้าสู่เวทีธุรกิจในยุคทองของอาเซียนอย่างมั่นคงค่ะ ดิฉันเชื่อแน่ค่ะว่าเราทุกคนนะคะอยากจะรักษาความอ่อนเยาว์เอาไว้กับตัวให้ได้ยาวนานที่สุดค่ะแต่ก็มีหลายครั้งนะคะที่เราเผลอทำร้ายความอ่อนเยาว์แบบไม่รู้ตัวค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเรามารักษาความหนุ่มความสาวกันแบบถูกวิธีด้วยเคล็ดลับดีๆจากหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าค่ะกินอยู่อย่างไรให้อ่อนวัยตลอดกาลนะคะเขียนโดยนายแพทย์ฮิโรมิชินยะค่ะ หลายคนคงทราบเป็นอย่างดีค่ะว่าอาหารส่งผลกระทบต่อความอ่อนเยาว์เป็นอย่างมากแต่คุณทราบหรือไม่คะว่าอาหารทั้งที่ปรุงสุกแล้วรวมถึงเนื้อสัตว์และผักที่สัมผัสกับอากาศเป็นเวลานานๆเป็นอาหารที่เร่งให้เราแก่ลงเนื่องจากเมื่ออาหารเหล่านี้ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศเมื่อบริโภคเข้าไปจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายจำนวนมากซึ่งนอกจากจะทำให้เซลล์เสียหายแล้วร่างกายยังต้องสูญเสียเอนไซม์ในปริมาณมากเพื่อย่อยอาหารเหล่านี้โดยคุณหมอฮิโรมิชินยะผู้เขียนได้แนะนำไว้ว่าหากเลือกซื้อผักหรือเนื้อสัตว์ควรเลือกแบบที่ยังไม่ถูกหั่นจะดีกว่าค่ะส่วนวิธีในการคงความอ่อนเยาว์คุณหมอชินยะก็เก็บเคล็ดลับมาฝากหลายข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำการนอนหลับพักผ่อนการเลือกบริโภคอาหารและข้อสำคัญการดูแลสภาพอารมณ์และจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอตลอดเวลาก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการคงความอ่อนเยาว์ให้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหนังสือและนิตยสารดีๆที่เรามีมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะก็หวังว่าคงจะมีสักเล่มนะคะที่ถูกอกถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะและแน่นอนค่ะก็ถึงเวลาที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงหนังสือและก็แวดวงวรรณกรรมกันแล้วนะคะสัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ สาวกมนุษย์กึ่งเทพเตรียมตัวให้พร้อมกับกิจกรรมโรดโชว์เพอร์ซี่แจ็กสันที่เหล่าสาวกจะได้สนุกไปกับการร่วมลุ้นของที่ระลึกสุดพิเศษและพูดคุยแบบใกล้ชิดกับดาวิดชันชัยวานิชผู้แปลนวนิยายแฟนตาซีเรื่องเยี่ยมเพอร์ซี่แจ็กสันที่จะมาแจกลายเซ็นให้กับแฟนพันธุ์แท้เพอร์ซี่แจ็กสันแบบ Exclusive ค่ะไปร่วมสนุกกับกิจกรรมโรดโชว์เพอร์ซี่แจ็กสันกันได้ในวันศุกร์ที่ 13 กันยายนที่ร้าน C1 Book Center สาขาซูพรีม3เสนและจัดกิจกรรมอีกครั้งในวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนี้ที่ร้าน C1 Book Center สาขาแฟชั่นไอแลนด์สาวกเทพตัวจริงไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะ แจ้งให้ทราบกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องทางการรับชมรายการของเราค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะชมรายการแบบย้อนหลังค่ะก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook และก็ YouTube ของ C1 Book Center นะคะแต่ถ้าพลาดชมรายการของเราในช่วงต้นแล้วก็สามารถติดตามเทปรีรันได้ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ค่ะเวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะเพลอแป๊บเดียวค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแต่ก่อนจากกันค่ะก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณสถานที่สวยๆในการถ่ายทำนะคะร้านอาหารโอลีฟสาขาหมู่บ้านนิชดาธานีค่ะแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในวันจันทร์หน้าค่ะปิดท้ายด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ
ธรรมชาติสร้างเด็กเป็นนักสงสัย หน้าที่ของผู้ใหญ่คือเปิดโลกการเรียนรู้ของเด็กให้กว้างไกลออกไปยังแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งรอให้เด็กๆก้าวเข้าไปค้นหาคำตอบที่สงสัย แล้วต่อยอดความรู้ไปอย่างไม่สิ้นสุด